ตำนานโลโก้นกฟ้ากำลังจะปิดตัวลงนะครับ เมื่อ Elon Musk เนี่ยประกาศว่าจะเปลี่ยนโลโก้ Twitter จากนกฟ้าไปเป็นตัวอักษร X แทนครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น X Corp ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปในเว็บไซต์ x.com นะฮะ มันก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Twitter ให้เลยนะครับ ล่าสุดครับ Elon Musk ก็ประกาศว่าจะมีการเปลี่ยนโลโก้ Twitter ครับ จากนกฟ้าที่หลายๆ คนคุ้นเคยเนี่ยเป็นรูปตัว X นะฮะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเข้าไปดูใน Twitter ของ Elon Musk ครับเขาได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นตัวอักษร X นะฮะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโลโก้ใหม่นี่แหละนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดพร้อมทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนโลโก้ใน Twitter เป็นตัว X ในไม่ช้านี้ เผลอๆอาจจะเป็นวันนี้เลยก็ได้นะครับ ต้องรอดูกัน ซึ่งวิสัยทัศน์ของเขานะครับก็คือจะสร้างความ X ในทุกแอปพลิเคชัน ลองตีความกันดูว่า X ของเขามันหมายถึงอะไรบ้างนะฮะ และนอกจากนี้ครับ หลังจากนี้ไป Twitter ครับ นอกจากจะโพสต์ข้อความได้ โพสต์คลิปวิดีโอได้ พูดคุยกันได้แล้วเนี่ย อาจจะทำธุรกรรมทางการเงินได้อีกด้วยนะฮะ ก็คือเป็นมากกว่าโซเชียลมีเดียนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะสร้างความสับสนให้กับผู้ใช้งานเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะดึงผู้ใช้งานหน้าใหม่เข้ามาได้มากขึ้น อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันเลยครับ